โอ้ท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ก็ดันไปเจอเนื้อตัวโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป เป็นกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทย อยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกัดดองใจ อยากจะบินตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าเดินบินเข้ากองไฟ เคยคิดว่ารักผุดผ่องยองใยตั้งแง่พบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราเอาไปเช็ด เขาให้เรากินน้ำใต้ศอก มาเป็นไม่เหลือจะหวังหมายปองอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังหิและแวะหลอก เขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือทอดแต่อ้ายก็สอดไปฮอดเขา บอกว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุ้มหากุหลาบนะเด้อพอแล้วหากไว้ทำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว มาหลอกให้หาแล้วน้องก็โดนเท หัวใจ สิเพก็มาทำบ่คุ้มครอง กุหลาบดอกนี้ห้ามมาแทงหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง Yeah คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศาห้าสิบวาเลนไทน์ Everyday ไม่ใช่วันธรรมดาผมจะทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลังเคสโทรศัพท์จะแค่มีรูปเธอแล้วก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในว่ามองนอกหน้าต่างบรรยากาศก็เฉยๆเหมือนตอนนั้นให้ดูรุ่งราวกับไม้อาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดถามเธอจะหลอกให้ฉันรักก็ไม่เคยคิดว่าฉันก็เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานพิจารณาภาพของเราเราเป็นเพียงข้าราชการทั่วว่าภาพไปไกลพอจะมองไปในว่า เธอก็มามีคำว่าเธอเข้าใจฉันต้องอย่าปล่อยเธอไปเพราะเขาเดินหาเพราะได้รู้ของ เขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือทอดแต่อ้ายก็สอดไปฮอดเขา อาสิไปฮักไปคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุ้มมัดกุหลาบนะเด้อพอแล้วหักไปซ้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็มาทำบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วความรักมหาวิมานองค์อินแต่จากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อเต็งใจยอดเขาความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าเธอจะไม่พบฉันอยู่สิกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทง เฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจว่าสิพัง บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ